หลังจากเมื่อปลายปีที่แล้วได้มีทีเซอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Sisters เผยออกมาในโลกออนไลน์ ก็ได้เกิดกระแสพูดถึงอย่างมากมาย ถึงฉากเลิฟซีนอันล่อแหลมของน้องมิวนิค bnk48 ตามมาด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนคลับ ที่กล่าวถึงการแสดงในซีนนั้นว่าเหมาะสมหรือไม่ แต่ไม่นานทีเซอร์ตัวนั้นก็ถูกลบออกทันที แต่เมื่อข้อมูลของภาพยนตร์ถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้ จนเกิดเป็นกระแสกระสือมิวนิคที่ใครๆ ต่างสงสัยว่าน้องมิวนิครับบทเป็นกระสือจริงหรือไม่
ไหนว่าไม่มาไง
และเมื่อทีเซอร์แรกได้ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการในชื่อ Sisters กระสือสยาม ที่เปิดภาพของน้องมิวนิคในบทโมรา สาวน้อยวัยใสที่มีอาการแปลกๆ พร้อมกับประโยคที่ทำให้หลายคนสงสัยอีกครั้งว่า
เขาเป็นอะไรกันแน่
ผีหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ
มีเจ็บคอเจ็บนู่นนี่น่าจะเล่นเป็นกระสือแหละผมว่า
ผมว่าน่าจะกระสือนะ
หนูว่าต้องเป็นกระสือ
อาจจะมีประวัติอะไรสักอย่างที่น้องไปสืบทอดมา
แบบอึดอัดนะคะแต่ว่าคือดูไม่รู้ว่าอ้าวจะเป็นอะไรกันแน่
จะเป็นอะไรกันแน่นะ
ในเมื่อสงสัยกันขนาดนี้แล้ว อย่าเพิ่งเดาผิดกันไปมากกว่านี้ ลองไปให้น้องมิวนิคมาตอบเองดีกว่า
ยังเล่าไม่ได้ค่ะทุกคนมันถือเป็นการ spoil <laughs> เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูเองนะคะ
ขณะเดียวกันแม้ทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาจะยังไม่เห็นภาพของกระสือสักตัว แต่ชื่อของกระสือสยามก็ชวนให้หลายคนจินตนาการไปถึงภาพของกระสือ ในโลเคชั่นที่เป็นเมืองแตกต่างจากภาพจำของกระสือแบบเดิมๆที่มีความพีเรียดย้อนยุค ก็ยิ่งทำให้หลายคนสงสัยมากขึ้นไปอีก แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรบอกได้อย่างเดียวว่า นี่คือภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญแห่งปี สองพันสิบเก้า ที่นำตำนานผีกระสือที่ทุกคนคุ้นเคย มาตีความใหม่ในแบบฉบับของผู้กำกับปรัชญา ปิ่นแก้ว กับกระสือในยุคปัจจุบันที่จะทำให้คุณระทึกไปกับความสยองขวัญครั้งใหม่ของกระสือ Sisters กระสือสยาม สี่ เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์